ชุดเสนารักษ์ของกองพันทหารม้าที่ สิบแปด กรมทหารม้าที่ สาม ตั้งจุดบริการตรวจสุขภาพให้แก่ประชาชน ในพื้นที่บ้านห้วยแสนงา ตำบลบ้านกลาง อำเภอหล่มสัก จังหวัดเพชรบูรณ์ โดยช่วยการตรวจสุขภาพร่างกายให้กับประชาชนในเบื้องต้น โดยเฉพาะกลุ่มผู้สูงอายุ ผู้ป่วย และผู้ที่มีโรคประจำตัว พร้อมทั้งมอบยาสามัญประจำบ้าน ให้คำแนะนำในการดูแลรักษาสุขภาพ เนื่องจากในช่วงนี้เป็นฤดูฝน ซึ่งจะมีความชื้นในอากาศสูง มีเชื้อโรคต่างๆที่แพร่กระจายอยู่ในอากาศ สามารถเข้าสู่ระบบทางเดินหายใจได้โดยตรง เพิ่มความเสี่ยงต่อการเจ็บป่วยได้ง่าย โดยเฉพาะพวกโรคระบบทางเดินหายใจ ทำให้หลายคนมีอาการไข้ คัดจมูก น้ำมูกไหล เป็นหวัด รวมไปถึงการแพร่ระบาดของโรคไข้เลือดออก ซึ่งกิจกรรมในครั้งนี้ ถือเป็นการส่งมอบความห่วงใยจากทหารสู่ประชาชน เพื่อช่วยแบ่งเบาภาระค่าใช้จ่ายในครัวเรือน สร้างขวัญกำลังใจ ทำให้เกิดความสัมพันธ์อันดีต่อกัน ตามนโยบายกองทัพบกเป็นที่พึ่งของประชาชนในทุกโอกาส